มาต่อกันครับโปรแกรมวันอาทิตย์นะครับ 17:30 น.คู่แรกสุโขทัยเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับโหอันนี้ก็ น่าดูนะครับน่าดูเลย ซึ่งผลงานในเลกแรกเนี่ยลำพูนชนะสุโขทัย 3-1 นะครับ Head to Head ออกมาก็เท่ากันอีกครับผ่านกันแพ้ผ่านกันชนะคนละ2แล้วก็เสมออีก2เกม สุโขทัยเนี่ย full team นะครับคงใช้ชุดเดิม ที่เล่นมาต่อเนื่องนั่นแหละ ในเกมที่ทั้งชนะ BG แล้วก็มาเสมอกับทาง หนองบัว ส่วนลูกทีมของอเล็กซานเดรกาม่าลำพูนนะครับ จะขาดกองหลังคือสราวุธอินแป้นสะสมใบเหลือง ครบ8ใบ ชัยวัฒน์บุราณเนี่ยรอเช็คความฟิตแต่ผมว่าสุดท้ายต้องลงนะต้องลง เพราะว่านะตอนนี้เนี่ยเสียตัวจริงของลำพูน คือเหมือนกับ ได้ทีมที่รู้จังหวะในการคุมเกมแล้วนัดเนี้ย เจอทีมที่ใกล้เคียงกันยังไงก็ต้องใช้ผู้เล่นเก่าๆไปหน่อยยิ่งเป็นทีมเยือนโดนบุกกดใส่นี่ จังหวะนะผ่อนหนักผ่อนเบาเนี่ยต้องใช้ผู้เล่นมีประสบการณ์ แต่ข่าวดีก็จะมีกิติพงษ์บัวทองที่พ้นโทษแบนกลับมานะครับ ที่เหลือนี่ก็ ผมว่าบิโรซิม่าเนี่ยน่าจะยาวแล้วนะครับปิดจ็อบยาวไปแล้วดียังดีในตอนท้ายได้ลูก้ากลับมานะครับ ซึ่งก็จะไปเป็นตัวประสานแดนบนกับโมเมดออสมันนะครับ ที่รุ่นหนีตกชั้นเหนื่อยเพราะว่าขาดกองหน้าตัวเป้า ซึ่งก็แน่นอนแหละเราก็คิดว่าเฮ้ยบิวมาจะสามารถช่วยประคองได้อาจจะไม่เล่น90นาทีแต่อารมณ์เหมือนมุ้ยอะลงมาแป๊บนึงแล้วก็มีพิษสงแต่ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสภาพไม่ได้จริงๆ ก็เป็นช้อยสำคัญในการเสริมทัพเลข2ที่ผมมองว่าเป็นจุดเดียวที่ลำพูนอาจจะ ผิดพลาดไป ส่วนอาการเจ็บลูก้าเนี่ยเกิดขึ้นได้ครับก็นักเตะมาตอนนั้นไม่เจ็บพอมาอยู่แล้วมันเจ็บเนี่ยก็โอ้โห ตามสถานการณ์เลย อีกหนึ่งคนก็โมเมนต์ออสมานด้วยเพิ่งจะกลับมาในช่วงท้ายได้เลยนะครับ ถามว่าสายเกินไปไหมไม่สายเกินไปแต่เกมหลังจากนี้พลาดไม่ได้แล้วครับ อยากให้ดู head to head ของคู่นี้กันหน่อย ให้ทีมงานขึ้นมาให้ดูได้ไหม ที่เจอกัน ในกรณีที่แต้มเท่ากันของคู่นี้ head to head ขึ้นของลำพูนมาก็ได้ครับ จะได้เห็นสถานการณ์ที่ชัดนะครับเพราะว่าคนก็ถามมันเยอะเอาบอกว่าสุดท้ายสุโขทัยจะรอดไหมผมจะมองว่ารอดนะ คือตอนนี้เหลือ2เกม มีให้เก็บ6คะแนนเต็ม สุโขทัย34ลำพูน30ห่างกัน4แต้ม2นัดมีให้เก็บ6คะแนน ในเชิง ทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยคือมันก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้หมด คือทางฝั่งของลำพูนจะเก็บเป็น36แล้วสุโขทัย แพ้หมดก็เป็น34ก็ได้นะครับแต่ว่าณตรงเนี้ย ผมว่ามันเกิดขึ้นมันอาจจะค่อนข้างยากเหมือนกันค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วก็ตามสถิติที่ออกมาเนี่ย34เนี่ย มันรอดนะครับมันรอดอยู่แล้ว มันต้องอยู่ที่เกมนี้แหละครับมันจบแบบไหนซึ่งสุโขทัยก็คงรู้ตัวแล้วว่า เล่นในบ้านไม่ควรถึงขั้นแพ้แต่ลำพูนไม่มีช้อยอื่นครับ ลำพูนถ้าอยากไปต่อในเกมสุดท้าย ลำพูนก็ต้อง ชนะ33แต้มขึ้นแท่นให้ได้ แต่ฤดูกาลก่อนจบ31ก็รอด มันก็เลยต้องไปดูวิเคราะห์คู่อื่นด้วยว่านครราชสีมาจะจบแบบไหนด้วยนะครับ รวมถึงคู่ของขอนแก่น จบแบบไหนด้วย แต่คู่นี้ถ้าตัดกันโดยตรงเนี่ยนะครับถ้าเทียบ head to head เนี่ย เลขแรกลำพูนชนะ 3-1 เลข2ถ้าพูดถึงว่า จะแต้มเท่ากันนะ คือสุโขทัยแพ้2เกม เป็น34และลำพูน ชนะ1เสมอ1ซึ่งถ้าลำพูนผ่านเกมนี้ ถ้ามองตามหน้าเสือเนี่ย สมมุติว่า ถ้าคุณเก็บ สุโขทัยได้ แล้วคุณเสมอท่าเรือเป็น34แล้วแต้มดันเท่ากับสุโขทัยแล้วต้องหาทีมสุดท้าย จะกลายเป็นลำพูนเข้า พอ head to head ดีกว่าชนะทั้ง2เกม ผมก็ว่าสุโขทัยก็คงยอมไม่ได้ นะครับยอมไม่ได้แน่ อย่างน้อยเสมอไว้ก่อน head to head โดยรวมอาจจะแพ้แต่แต้มมันขึ้นแท่นเป็น35โอ้คู่นี้กลายเป็นคู่ที่ต้องน่าติดตามมากเลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะ มีทีมที่พลาด มากกว่าที่คาดคิดไว้เพราะว่าสถานการณ์คิดว่าลำพูนเก็บไม่แน่แหละเก็บ3คะแนนแน่ๆนะครับเจอลำปางสุดท้ายก็ โอ้เหนื่อยครับกว่าจะชนะ เล่นในบ้านสุโขทัยด้วยถ้าให้ฟันธงนะ อ่ะ ผมมองว่าคู่นี้เสมอครับ มองว่าคู่นี้เสมอ จริงใจเชียร์ลำพูนเล็กๆนะแต่ มองคู่นี้เสมอครับ คือทีมที่มีแฟนบอลได้เยอะเนี่ยจริงไม่อยากให้ตกเลยเนี่ยสุโขทัย ลำพูนเนี่ยสนามแม่กวงเสร็จโอ้บรรยากาศ ค่อนข้างดีเลยสนามแบบฝูสร้างแบบ คือมาตรฐานดีเลยอ่ะ ขอนแก่นนี่ก็ไม่อยากให้ตกจริงๆเพราะเราไม่ได้เชียร์ทีมไหนเป็นหลักอยู่แล้วนะขอนแก่นก็แฟนบอลเยอะ ประจวบเนี่ยก็ ถ้าผลงานดีแฟนบอลก็เยอะนะครับ โอ้นครราชสีมาอีกโอ้โห แต่สถานการณ์เนี่ย สุดท้ายนะ นครราชสีมาต้องพึ่งตัวเองอย่างเดียวไม่ต้องสนใจใครเลยครับ เพราะพวกนี้มีโอกาสสัปดาห์นี้ตัดกันเองแล้วพลาด แต่ถ้าเกิดโคราชคุณไม่3คะแนนโอกาสคุณร่วงก็สูงเหมือนกันนะครับถ้าถามว่าช้อยบังคับ ของทีมไหนที่ต้องเก็บ3คะแนนผมมองว่าอันดับ1สัปดาห์นี้ที่เป็นโซนในกลุ่มรุ่นหนีตกชั้นคือนครราชสีมาเลยครับคือพลาดไม่ได้เลย แต่มาดูคู่นี้ก่อน 6 โมงเย็นครับการท่าเรือเจอกับชลบุรี โอ้โหอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมีสถานการณ์ของการลุ้นแย่งอันดับ3ให้ดูกันด้วยนะครับเพราะว่ามารุมมาตุ้มกันเนี่ยชลบุรีมีเอี่ยวเล็กๆท่าเรือสถานการณ์ดีสุดแล้วก็เมืองทอง ก็จะต้องลุ้นให้ท่าเรือพลาดในเกมนี้เหมือนกัน แต่ตัวเองก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่าดันไปเจอทางแบงคอก สถิติที่ออกมาตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยชลบุรีดีกว่าเล็กๆนะครับชนะ11ท่าเรือชนะ7และก็เสมอกันอีก2ในบ้านของท่าเรือเวลาเจอชลบุรี13นัดออกมาเป็นชลบุรีดีกว่าครับ ชลบุรีดีกว่าในการ บุกไปเจอท่าเรือครับชนะ8และก็เสมอ1เกมอีก4นัดเป็นการท่าเรือชนะได้ โอ้ฟุตบอลออกไปทางชลบุรีเยอะมากๆนะครับ มาเช็คความพร้อมของการท่าเรือ เควิน เดรมรามยังเจ็บอยู่นะครับไม่รู้จะกลับมาได้ในเกมนี้ไหม ซึ่งถ้ากลับมาผมว่าก็อาจจะยังเป็นช้อยสำรองอยู่ แต่ช่วงหลังเนี่ย ท่าเรือเขาปรับแก้ปัญหาไปเลยพอไม่มีเควินเนี่ยเขาเล่นหลัง3ซะ ซึ่งก็มาดีด้วยนะมาดีด้วยในช่วงหลังๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนคือวิลเลียมเบเดเชอร์ ซึ่งโอกาสในการลงเล่นน้อยช่วงหนึ่งแล้วเขาก็กลับสวีเดนไปนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าปัญหาการบาดเจ็บมันน้อยกว่าเรื่องของการที่ต้องเคลียร์กันนะของสโมสรกับตัวนักเตะก็เดี๋ยวไว้จบแล้วเดี๋ยวก็ต้องดูว่าเขาหาทางออกยังไงนะครับ เพราะว่าเวเดเชอร์ยังมีสัญญาอยู่กับทีมด้วย แล้วผมคิดว่าก็ไม่ควรเสียไปครับเพราะเป็นดีลที่โอ้โห ท่าเรือ ตัดหน้าคู่แข่งมาหลายทีมอ่ะ ซึ่งได้นักเตะของดีเป็นดีลที่ผมมองว่า น้อยครั้งที่จะชมว่าท่าเรือเสริมนักเตะได้ดีนะเวเดเชอร์เป็นหนึ่งในนั้นครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีอนาคตเลยแหละครับ แต่เนี้ยน่าเคลียร์ คู่เนี้ยสมมุติเคลียร์ไม่ลงนะวรชิตสมมุติยังปิดไม่ 100% เนี่ย เกิดสมมติ BG บอกว่าโหไม่อยากขายเลย ปล่อยยืมท่าเรือได้ไหมอ่ะ ไหนก็ออกข่าวไปแล้ว ปล่อยยืมไปสักฤดูกาลหนึ่งแต่ว่าคุณเอาเวเดเชอร์ไว้ผมยืมได้ไหมล่ะ เอาไหมอย่างนี้ก็น่าสนุกเหมือนกันนะ เอาเวเดเชอร์มา อันนี้ไม่ได้ปั่นนะ คิดเอาว่ามันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะ BG เคยขอซื้อแล้วนะครับขอซื้อเวเดเชอร์เหมือนกันจากท่าเรือเนี่ยท่าเรือไม่ขาย คือตอนนั้นเหมือนจะคุยแล้วตัวเลขมันเหมือนแพงมั้ง นะครับเหมือนค่าตัวแพงอยู่เหมือนกันเพราะว่าสัญญาเขาก็เหลือกับท่าเรือพอสมควร โอ้ตลาดซื้อขายรอบนี้นี่มันจับประเด็นได้เยอะเลยนะครับ แต่วรชิตเนี่ยบอกเลยว่าดูแล้วยิ้มอ่ะแฟนๆท่าเรือโอ้ BG ปล่อยของดีมาให้ยืมแต่ว่า แหมพอจะเอากลับกันเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของต้นสังกัดณปัจจุบันนะ คือณตรงเนี้ย ข่าวที่ออกมาไม่แปลกครับที่มาดามจะยืนยัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ยังไม่ได้มี Official จากสโมสร BG มาอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ข้อที่ผมวิเคราะห์ไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยใครดูก็คงจะเข้าใจว่า มันมีสถานการณ์ไหนที่ BG ได้กำไรจากการปล่อยวรชิตไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสทั้งการขายหรือว่าการปล่อยยืมเพราะว่า ในแผนเนี่ย คุณบุ๊กไว้แล้วว่าต้องมีเขากลับมา เดี๋ยวนั้นค่อยไปเคลียร์กันนะเราตรงนี้ก่อนไหนๆก็เชื่อมประเด็นไปแล้วเพราะเห็นเรื่องของวิลเลียมไวเดเชอร์พอดี ตัวของท่าเรือก็ ไม่น่ามีอะไรปรับเปลี่ยนจากเกมที่จะชนะบุรีรัมย์นะครับด้วย สภาพความสมบูรณ์ก็ ไม่มีปัญหาแล้วเพราะเกมกลางสัปดาห์ก็ไม่มี แล้วแถมได้เล่นในบ้านเนี่ยโหนั่นนี่สนุกนะ อันนี้ก็น่าดูเหมือนกัน เพราะว่าชลบุรีเองนี่ โค้ชอดุลมาก็ ถามว่าปลุกชลบุรีไหมผมว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมมากยุคโค้ชเตี้ยนะแต่มันจังหวะจบอะไรเนี่ย มันดูผมว่าดูตัวต่างชาตินี่แหละ มันวิ่งกันเอาไปเอาตายดีเหลือเกินนะครับจังหวะอะไรมันดูแบบโอ้โหสู้ตลอดตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันก็มีผลนะกับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ด้วยนะครับ ของนักเตะหลายคน ส่วนนักเตะไทยเนี่ยผมว่าแกนหลักเขาก็ชัดอยู่แล้วแหละ เขาก็คงจะยืนพื้นแบบนี้ไปนะครับ แต่หลังจากนี้ต้องเล่น ด้วยความเป็นศักดิ์ศรีทีมแล้วอ่ะยิ่งเป็นเกมใหญ่ด้วย ของชลบุรีอาจจะมีสถานการณ์ที่ หนักหน่อยนะครับ ตรงที่ว่าสุบัญญาเนี่ย โดนใบแดงสุบัญญาโดนแบนนะครับ ก็จะไม่ได้เจอทีมเก่าเหมือนกันท่าเรือ เรนาโตเคลิช ดานิโลอัลเวสนะครับพวกนี้มีอาการ ป่วยนะครับ ก็นั่นแหละไม่รู้สถานการณ์เป็นยังไงไม่รู้ป่วยจากอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน3คนที่หายไปก็ฉัตรมงคลชันรงค์และก็ทรงชัยไปชุดซีเกม ซึ่งสโมสรก็ปล่อยไปล่วงหน้าอยู่แล้ว นั้นผู้เล่นถ้าเกิดเท่าที่ดูเนี่ย ประเมินดูก็อาจต่างชาติได้ครับเพราะว่า ชลบุรีเขาก็มีพวกโควต้าอาเซียนอยู่แล้วเจสซี่ ที่ ดูแล้วก็น่าจะ มีโอกาสออกสตาร์ทเป็น11คนแรกนะ ถ้าไม่มีเคลิสกู้เซนเตอร์ก็เดียโก้บาดังก้ากับเฉลิมพงษ์อยู่แล้วครับ กองกลางก็แจ๊บสหรัฐกับกฤษดากาแมน ซ้ายเอามาดูคู่หน้าก็เป็นเดนิสกับยูพยองซู ก็เป็นเกมที่ สู้ได้ครับสู้กันได้แต่ถามว่าความแกร่งทั่วแผ่นทุกแดนและความลงตัวเนี่ย ท่าเรือ มาลงตัวแล้วกำลังพีคด้วยไงกำลังมั่นใจจากการชนะ บุรีรัมย์มาด้วย คู่นี้ผมมองความต่อเนื่องนะถึงแม้จะเป็นเกมที่แพ้ชนะกันได้ แต่ในบ้านท่าเรือมีความดุดันแล้วก็ ไม่มีธีรศักดิ์แต่เฮมิลตันก็ค้ำได้เฮมิลตันอย่างเดียวครับอย่าไปโดนใบแดงเดี๋ยวพอ เล่นแบบให้ละเอียดหน่อยเท่านั้นแหละตัวสนับสนุนมีอยู่แล้วนะครับบดินทร์ก็เล่นกับเฮมิลตันก็ดูเข้าทรงกันเลยนะครับ ขวาในปฐมพลก็น่าจะมายึดตัวหลักจริงๆละเพราะว่าสัญญาอะไรต่างๆก็เรียบร้อยไปเรียบร้อยนะครับอันนี้คือชัดเจนยืนยันได้ว่าย้ายไปอยู่กับท่าเรือถาวรแน่ในฤดูกาลหน้า คู่ที่ฟันธงครับว่าผมว่าการท่าเรือ ไม่พลาดครับเก็บ3คะแนนครับ 18:30 น.นครราชสีมาเจอกับโปลิสเทโรโอ้โหอันนี้นี่ คือแค่ ไม่มีข่าว เรื่องของการยกเลิกสัญญานักเตะนี้ก็หนักหนาเอาการแล้วนะครับ มายกเลิกสัญญานักเตะนี่โอ้โห มันจะเหนื่อยมากเลย11คนแรกของสวัสดิ์แคทนะครับ แต่ก็ต้องสู้กันต่อไป The show must go on เลกแรกเนี่ยโปลิสเทโรชนะ โคราชมา 1-0 นะครับ ส่วนเฮดที่ออกมาเนี่ยสวัสดิ์แคทดูดีกว่านะ ชนะ9เทโรชนะ5แล้วก็เสมออีก3เกมแต่ดูผลงาน ที่บ้านของนครราชสีมาซึ่ง ไปกันเถอะครับไปดูเลยไปเชียร์กันเลยเพราะว่านี่คือนัดสุดท้ายในบ้าน นะครับ นัดสุดท้ายในบ้านที่ขออนุญาตนะต้องพูดกันตามตัวว่าอาจจะเป็นนัดสุดท้ายในบ้านในฟุตบอลไทยลีก1หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะว่านัดต่อไปคุณเยือนบุรีรัมย์แล้วนัดนี้ คุณต้องการ3คะแนนสถานเดียวครับถ้ามองในทุกทีมที่ลงแข่งขันในกลุ่มเรดโซนโคราชจะเป็นตัวแปรสำคัญในสัปดาห์นี้ครับเพราะถ้าโคราชเก็บ3คะแนนขึ้นมา แล้วเกิดทีมอื่นพลาดสนุกเลยนะครับนัดสุดท้ายโอ้วิเคราะห์กันมันเลย เกมในบ้านของโคราชที่เจอกับ คู่แข่งอย่างโปลิสเทโรเนี่ยนะครับ พบกัน6นัดโคราชชนะ4เสมอ2ไม่แพ้นะครับ มีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับ มังกรโล่เงินด้วย แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดครับต้องมาคุยกัน เรื่องของ ผู้เล่น ฟิตสมบูรณ์กันหมดนะครับ อาจจะมาติดกันตรงที่ นักเตะโดนยกเลิกสัญญาที่มีข่าวกันนั่นคือนพพลพลคำ กับสหรัฐกัญญโรจน์ก็น่าจะเห็นข่าวกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับของวันพฤหัสแล้ว ที่สโมสรเพจอย่างเป็นทางการของนครราชสีมาเนี่ยลงตามนี้เลยครับ ข้อความสำคัญคือเนื่องจากได้ทำผิดวินัยร้ายแรงจนส่งผลต่อการแข่งขันในเกมที่นครราชสีมาแพ้กับชลบุรี FC 1-2 และก็อีกหนึ่งข้อความคือ สโมสรนะครับจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จนต้องเสียผู้เล่น ตำแหน่งสำคัญไป2คน เน้นย้ำนะครับว่าทั้งสหรัฐกับนพพลคือผู้เล่นสำคัญที่สโมสรจริงก็ไม่อยากเสียไปหรอก แต่2เกมที่เหลือทุกคนในทีมยังมีความมุ่งมั่น ที่จะเก็บชัยชนะเพื่อให้ทีมยังคงอยู่ในลีกสูงสุด ถ้ามองวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ยสปิริตทีม ผมก็มองว่ามันก็ยังต้องคงอยู่ให้ได้นะ เพราะการตัดสินใจช็อตเนี้ย ผมว่ามันเลยจากโค้ชโจไปแล้ว ต้องไปถึง ประธานสโมสรอย่างคุณเทวัญ ลิปตพัลลภแน่นอนครับ เพราะถ้าไม่ฟันฉับเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คนที่ซ้อมอยู่ รู้สึกว่าเอ้ย มันต้องเด็ดขาดนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นตัวหลักตัวจริงอะไรก็ตาม น้องทั้งสองคนเนี่ย ก็ยอมรับผิดนะครับกับสิ่งที่ตัวเองได้กระทำไปหลายคนก็ถามว่าโอ้โหมันไปถึงเรื่องนั้นหรือเปล่าก็ไม่ใช่เรื่องล้มบอลนะครับบอกไปก่อน มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่า อันนี้ต้องขออนุญาตพูดกันตามตรงซึ่งหลายคนก็น่าคงจะพอทราบกันบ้างนะครับก็คือ ก่อนเกมที่แข่งขันกับชลบุรี นครราชสีมาเนี่ยก็ไปพักล่วงหน้า ก่อนที่จะเดินทาง ขออภัย ก็พักอยู่ที่ชลบุรีล่วงหน้านะครับ เดินทางไปล่วงหน้านั่นแหละเพื่อเตรียมความพร้อม ก็ หลังจากไปทานข้าวกันข้างนอกเนี่ยก็ได้ข่าวมานี่สอบถามทางสโมสร เขาก็บอกว่า รับทราบหลังจากที่จบเกมแล้ว ที่แพ้ให้กับชลบุรีเนี่ยว่า นักเตะทั้งสองคนนะครับได้ ก็คือดื่มต่อนั่นแหละนะครับดื่มต่อแล้วก็ กลับมาในช่วงเวลาสักประมาณ ตี 4นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผิดวินัยของสโมสรถามว่าร้ายแรงไหมผมว่าจริงๆในมุมนักฟุตบอลก็ถือว่าร้ายแรงในกรณีก่อนเกมนะ เราพูดถึงว่าก่อนเกมก็ไม่ควรนั่นแหละเพราะน้องสองคนก็รับผิดกับสิ่งที่กระทำอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้มันก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำด้วยการที่ถูกยกเลิกสัญญา ก็ถามว่าวินวินทั้งสองฝ่ายไหมเนี่ยไม่มีใครอยากถูกยกเลิกสัญญาหรอกครับ สโมสรเองก็ไม่อยากยกเลิกตอนนี้เพราะหน้าสิ่วหน้าขวานเพราะสองคนนี้ผมยืนยันได้ว่าจำเป็นนะครับ แต่ถ้าสโมสรมีกฎแล้วไม่ทำตามเนี่ย คนที่มีวินัยอยู่แล้วเนี่ย เขาก็อาจจะมองว่าอ้าวอย่างนี้ก็ทำกันได้เหรอ ถ้าทำได้เนี่ยคนอื่นก็ทำได้สิ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่บอร์ดบริหารต้องตัดสินใจนะครับ นักเตะก็ได้ขอโทษ ทั้งทีมโค้ชแล้วนะครับ แล้วก็คงมีการคุยผู้บริหารแล้วแหละ ก็ชัดเจนนะครับว่ายกเลิกสัญญากันไปเนี่ยอย่างในรายของนพพลก็อาจจะ ต้องดูว่าจะหาทีมใหม่ยังไงด้วยเพราะว่าสัญญาเขาเนี่ยยังอยู่ กับสมุทรปราการนะครับซึ่งสมุทรปราการเนี่ยปล่อยมาให้กับทางนครราชสีมายืม ก็ได้ข่าวว่าสัญญาก็ยังเหลือกับสมุทรปราการถึง3ปีเหมือนกันนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสมุทรปราการก็ต้องการที่จะขายนักเตะเหมือนกัน เดี๋ยวตรงนี้ก็มาดูนะครับในช่วงตลาดซื้อขายนะครับว่าใครจะได้ตัวน้องไปนะครับ ส่วนสารัชกัญญาโรจน์ อันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า ทางประจวบก็ได้ตัวไปแล้วนะครับ กลายเป็นว่า ดูคนที่อยู่ต่อแล้วกันครับ ส่วนความผิดพลาดของนักเตะก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญเลยแหละ ซึ่งเรื่องที่เราพูดกันบ่อยครั้งมากเลยก็คือวินัยนะครับ เรื่องวินัยของนักเตะไทยซึ่ง ถ้าเอาตามตรงนะพูดถึงเรื่องอันเนี้ย ดื่มกินกันเนี่ย หลังเกม มีแทบกันหมดแหละครับ แต่ว่ามันยืนอยู่ในขอบเขต หลังจบเกมพอเข้าใจกันได้เพราะว่ามีปล่อยพักอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าทุกคนรู้ limit นะครับ แต่ว่าการกินเที่ยวกันเนี่ยก็ต้องดูให้มันเหมาะสมในสถานการณ์ณตรงนั้นด้วยนะครับที่เอามาพูดเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากไป ลงรายละเอียดเพื่อสร้างความเสียหายให้กับนักเตะนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดนะครับเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญของวงการนะ ผมมองว่าถ้ามันมีเคสแบบนี้ออกมาแล้วสโมสรด้วยความเด็ดขาดเนี่ยมันก็จะส่งต่อไปถึงสโมสรอื่นด้วยแล้วก็จะทำให้นักเตะหลายคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องพวกนี้นะครับว่า มันจะมีหนักกว่านี้ได้ในกรณีอันนี้คือไปดื่มกินแล้วกลับมาปลอดภัยก็โอเค นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปถึงขั้นเหตุการณ์ที่อย่างเคยเกิดก็นี้ต้องพูดนะก็คือเคสของวรวุฒิสุขุนางชลบุรีก็ไปเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นเรื่องใหญ่มาแล้วนะครับซึ่งผมเคยพูดไปแล้วเหมือนกันแล้วก็มันก็ยังคงเกิดขึ้นอีก ก็เอาเป็นว่า ชัดเจนนะครับว่าคนที่เหลืออยู่ก็คงต้องสู้กันต่อไป การขาดนพพลก็เสียตัวจริงก็คงจะแทนที่ด้วยพัชรพลอินทนี แล้วก็ตัวรุกของสหรัฐเนี่ย ก็อาจจะต้องดันนะครับดันเดนิสบิลาเนวาขึ้นไป หรือว่าอาจจะเป็นอับดุลนาฟิดเบอร์ราเฮงก็ได้นะครับ หรือไม่งั้นก็ ถอย เดนิสบิลาเนวามายืนตัวรับกับพัชรพลแล้วก็3ตัวรุกก็เป็นจอร์แดนเมเร่เป็นไทรอนแล้วก็สีโรดนะครับ ข้างบนก็เป็นคริสแลงอยู่แล้ว ทั้งฝั่งของโปลิสเทโรครับ ก็จะได้ เอกชัยสำเรแล้วก็เลสลี่พ้นโทษแบนกลับมาโหอันนี้คือส่วนสำคัญมากๆครับที่ทำให้โปลิสเทโรแข็งปักเลยแล้วก็จากเกมก่อนที่ขาดไปก็กลายว่าผลงานว่าเขายอดเยี่ยมนะครับ แต่ส่วนใหญ่ในบ้านของโปลิสเทโรเนี่ยคือก็ค่อนข้างจะจับต้องได้อยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องผลงาน คือถ้าแพ้เนี่ยเขาก็แพ้ไม่ขาดนะครับในบ้านแต่ส่วนใหญ่ผลงานจะค่อนข้างเหนียวครับลูกทีมของโค้ชอ้น โดยรวมถ้าได้2คนนี้กลับมา กองกลางก็เลสลี่ก็ ประจำการกับชนุกูลกับสรวิทย์ ส่วนเอกชัย ก็จะไปแทนที่ของสัญชัยในเกมที่แล้วเพราะช่วงหลังเนี่ยแบ็กซ้ายจะเป็นวิทยามูลวงและสัญชัยเนี่ยโยกไปเล่นแบ็กขวาแทนนะครับ คู่นี้ถ้าดูจาก การขาดผู้เล่น2คนก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางนครราชสีมามีผลแน่ๆนะครับมีผลแน่ๆ แต่ถ้าดูด้วยโครง ถ้าเกมรับ ทำงานกันสักประมาณ ไม่รวมประตูนะรับสัก6คนนะ แล้วบุก4คน ทำกันให้ดีนะ ตลอดทั้ง สัปดาห์ที่เหลืออยู่แต่ว่าแหมพอข่าวมาออกกันตรงนี้นั่นหมายความว่าเขาเพิ่งตัดสินใจกันนะครับ มันก็ต้องมาดูว่าโค้ชโจจะปรับเปลี่ยนยังไงด้วยแต่4ตัวบนเนี่ยผมว่าเล่นได้นะจอร์แดนเมเร่ไทรอนซีโร่แล้วก็คิสแลงเนี่ย แต่พื้นที่มันจะเปิดหรือเปล่า ถ้าพื้นที่เปิดหมายความว่าอะไร โคราชต้องนำก่อนครับ มันจะเข้าทางเหมือนเกมเจอท่าเรือ ฉะนั้นสถานการณ์ถ้าวิเคราะห์ตรงนี้ครับอ่ะมองด้วยสถิติเป็นหลักถึงแม้ว่านครราชสีมา จะขาด ผู้เล่น2คนนี้ไปนะแต่ผมมองว่าถ้ามองในแบบแรงกระหาย motivation กระตุ้นกันมันดีเหมือนกัน ขออัดฉีดเพิ่มให้นักกีฬาหน่อยแล้วกันในมุมมองผมนะ เพราะถ้าไม่3คะแนนไม่ได้เอาลองวิเคราะห์ไปดูผมว่า จบเสมอไม่ได้ก็ต้องเอาเป็นเอาตายที่นครราชสีมาเกมนี้คือ รอท่าทีไม่ได้ครับต้องบุกเพราะว่า เสมอก็ไปไม่ถึงอ่ะไปไม่ถึงเกมต่อไป คือถึงแม้ว่าจะยังไม่ตก โดยในเชิงปฏิบัติแต่ทฤษฎีมันตกไกลๆนะครับผมมองว่าคู่นี้ เอาเป็นเอาตายผมว่านครราชสีมา อาจจะใช้จุดนี้แหละครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสมองในการเก็บ3คะแนนได้ถึงแม้ว่านครราชสีมา จะไม่แกร่งเท่ากับโปลิศเทโรก็ตามนะครับอ้าวลองดูครับสวัสดีแคทครับ เพราะมันสำคัญครับการที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ยเขาตัดสินใจกันดีแล้วแล้วคุยกันพอสมควรแล้วนะครับว่ามันจะไปต่อกันได้ไหมนะครับ เพราะถ้าพูดถึงว่าถ้าเรามองเรื่องของแบบผิดวินัยก็ว่ากันไปจบฤดูกาลก็ยกเลิกสัญญาอาจจะเก็บไว้เป็นช้อยสำรอง ก็ยังดีกว่าอันนี้เขาตัดชัดเจนเลยซึ่งถามว่าเหมาะสมไหมก็ถ้ากฎเป็นกฎนะครับอันนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของสโมสรว่าเด็ดขาดจริงๆในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงแบบนี้นะครับ เราเหลืออีก1คู่ครับ 19 นาฬิกาวันอาทิตย์นะครับราชบุรีเจอกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโอ้ในบ้านของราชันมังกรนะครับ ซึ่งในช่วงเลกแรกที่บ้านของบุรีรัมย์เนี่ยตอนนั้นนี่โอ้โหรู้สึกจะเป็นจ่าฝูงรองจ่าฝูงเลย บุรีรัมย์จ่าฝูงราชบุรีเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงตอนนั้นบุรีรัมย์ชนะ 1-0 นะครับแล้วเป็นเกมที่ดีด้วย พลาดกันแบบนิดเดียวเองนะครับราชบุรีอยู่ในช่วงพีคเลย ส่วนข่าวสารที่ต้องบอกกันหน่อยนะครับสำหรับที่ราชบุรีเนี่ยเขาโปรโมทไปแล้ว แต่พอดีเครื่องดื่มตราช้างนี่ผมเป็นสปอนเซอร์ช่องเราพอดี ก็เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่า รวมตัวได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นเกมบิ๊กแมตช์นัดสุดท้ายของราชบุรีพอดีในบ้านฤดูกาลนี้นะครับที่เจอกับบุรีรัมย์ ก็จบแล้วเนี่ยมีคอนเสิร์ตจากปามี่ต่อนะครับแล้วก็มีของรางวัลมากมายมีกิจกรรม จากเครื่องดื่มตราช้างด้วยนะครับยังไงก็อยากให้แฟนๆไปรวมตัวกันเยอะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่แฟนบอลเยอะแหละครับเพราะบุรีรัมย์ไปเยือนทีมไหนนี่โอ้โหก็ เป็นกระแสพอสมควรนะ เราก็จะเห็นกันอยู่ซึ่งราชบุรีก็เคยมีผลงานที่ดีในการเจอกับบุรีรัมย์ด้วยนะครับในสนามแห่งนี้ ดูผลงานของราชมังกรในการเจอกับบุรีรัมย์นะครับ 8 นัดในบ้านนะครับของราชบุรีเฉพาะในบ้านนะ ชนะแค่เกมเดียวแต่ว่าเป็นเกมที่สะใจตอนนั้นเลยผมจำไม่ได้ว่าฤดูกาลไหนน่าจะเป็นฤดูกาลที่ ยุคของโบซิด้าบันโดวิชต้องทำเล็กแรกตอนที่เป็นพวกตัวเซอร์เบียมีเคลิชมีมาโกเชโปวิชมีตัว เอเชียอักบานะครับ ชุดนั้นแหละช่วงเล็กแรกที่บุรีรัมย์ฟอร์มไม่ดีอ่ะแล้วเล็ก2ก็มาเปลี่ยนโควต้านะครับเปลี่ยนโควต้าตัวต่างชาติจะเป็นยกชุดเลย สถิติก็เป็นเกมเดียวที่ราชบุรีชนะบุรีรัมย์ได้นะครับในการเจอกัน8นัดแล้วเสมออีก1ส่วนที่เหลือบุรีรัมย์เก็บเรียบเลยชนะ6นัดนะครับ ความสมบูรณ์ของ ราชบุรี ได้สิริโชคกันหนูกับปฐมชัยเสือสกุลพ้นโทษแบนกลับมา จักรพันธ์แก้วพรหม รอเช็คนะครับรอเช็คความฟิตซึ่งผมว่าโอ้จักรพันธ์เจ็บทีฟื้นยากมากนะครับคิดว่าไม่น่าจะกลับมาได้ในเกมนี้ อย่างดีก็สำรองอะ แต่คงไม่น่าออกสตาร์ตตัวจริง ราฟาเอล ยันเซ่นติดโทษแบนอีกนะครับ โดน2เหลืองแดงเนี่ยในเกมกับ BG เสียหายเหมือนกันในเกมรับเพราะว่าสะสมไปเหลือง ใบที่5ก็โดนแบนไป อีกหนึ่งคนคือมูซาซิดิเบ้โดนแดงตรง ในเกมกับ BG โอ้โหขาดเยอะนะ ขาดเยอะเลยเหมือนกันนะครับ ราชบุรี ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ ลอสนาดูบูย่า ผมว่าจริงๆอ่ะน่าจะพร้อม ตั้งแต่เกมที่แล้วแหละแต่ว่าเขาเก็บไว้ ผมว่าก็ ต้องเก็บไว้ใช้ในเกมฟุตบอลถ้วย2นัด มองอย่างนั้นนะครับคิดว่าคงไม่น่ากลับมาในตอนนี้สัสลักษณ์ไหประโคนสะสมใบเหลืองครบ4ใบโจทานบูริงกิ สะสมใบเหลืองครบ4ใบ แบบนี้นี่ต่างชาติของบุรีรัมย์ก็จะเป็นฟิลิปโลกิชต้องมาโกรันคาซิตต้องมาแล้วก็แฮร์ริสวูชคิช ครบ3พอดีครับ ก็จะขาดตัวเป้าแล้วก็ตัวด้านข้างนะครับอย่างโบลิงกิไปที่เหลือก็เต็มพิกัดแหละครับ เพราะว่าช่วงหลังนี่ก็วูชคิดดูได้โอกาสเยอะในลีกช่วงท้ายนะครับกองหน้าคงเป็นสุภชัย คือไปเล่นตัวบนแล้ววูชคิดก็เป็นตัวสอดตัวพุ่ง คู่นี้ถ้าให้ดูนะครับจากสภาพทีมเนี่ย คือสถิติมันชัดอยู่แล้วว่าบุรีรัมย์ก็ดูแกร่งกว่าแม้จะไปเยือนก็ตามนะครับ แล้วด้วยความสมบูรณ์ในทีม บุรีรัมย์ก็ยังดูแกร่งถึงแม้ว่าจะขาดผู้เล่นตัวหลักๆไปนะครับ แล้วก็เพิ่งพลาดในเกมเจอกับการท่าเรือมาด้วย ผมว่าบุรีรัมย์ดีพอครับที่จะบุกไปเอาชนะนะครับแต่คงมองว่าน่าจะเฉือนๆนะเจอราชบุรีในเกมนี้เพราะราชบุรีเล่นในบ้านด้วยแล้วก็นัดส่งท้าย นะครับมีคอนเสิร์ตแฟนบอลมาเยอะน่าจะเป็นเกมที่สนุกแต่คิดว่าบุรีรัมย์น่าจะเก็บ3คะแนนในเกมนี้ได้ครับ ครบถ้วนนะครับ